เคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีเรื่องเล่าเก่าๆของชุมชนต่างๆ ในบ้านเราเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่เราเห็นเยอะเลย
ใช่ครับ
อย่างที่เราได้ดูในช่อง Tai Lue Chiang Kham ที่เขาพยายามจะเก็บรวบรวมเรื่องราวพวกนี้ไว้ คือมันมีทั้งประเพณีมีทั้งตำนานที่น่าทึ่งมากๆ
ครับผม
แล้ววันนี้เราจะหยิบเรื่องหนึ่งมาขยี้กันแบบละเอียดยิบเลยค่ะ เป็นพิธีกรรมที่ชื่อว่าเลี้ยงเทวดาเมือง
ซึ่งพอได้อ่านข้อมูลแล้วต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่พิธีไหว้เจ้าธรรมดาเลยนะ
ไม่ใช่เลย
แต่มันคืออีเวนต์ใหญ่ประจำปีที่มีเดิมพันสูงมาก
สูงมากค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ฟ้ายังไม่สาง ชายคนหนึ่งใส่ชุดแดงแปรดทั้งตัว
อืม
ถือหอกเดินออกมาจากบ้าน แล้วมีควายดำหนึ่งตัวที่การตายของมันจะชี้ชะตาของเมืองไปทั้งปี
โอ้โห
ยังไม่พอนะคะ ยังมีเรื่องลี้ลับที่วิทยาศาสตร์ก็อธิบายยากอีก เอาละค่ะ เรามาแกะรอยเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กัน
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เพราะถ้าเรามองย้อนกลับไป พิธีกรรมแบบนี้มันคือหัวใจของสังคมเลยนะ
ค่ะ
มันไม่ได้ทำไปเพราะงมงายอย่างเดียว แต่แบบมันเป็นเครื่องมือที่ซับซ้อนมากในการสร้างความสามัคคี
อ๋อ
แล้วก็เป็นวิธีที่คนสมัยก่อนใช้อธิบายและรับมือกับโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทั้งภัยธรรมชาติ โรคระบาด สงคราม
ค่ะ
ซึ่งทุกรายละเอียดตั้งแต่การเลือกสถานที่ไปจนถึงการแบ่งเนื้อควาย มันมีความหมายซ่อนอยู่ทั้งหมดเลย มันเหมือนแผนผังโครงสร้างทางสังคมที่เอามาแสดงให้ดูกันสดๆเลยล่ะครับ
โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วเหมือนกำลังจะดูหนังฟอร์มยักษ์เลย งั้นเรามาเริ่มที่ฉากแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
คือการเตรียมงานและฉากเปิดตัว จากข้อมูลเขาบอกว่าสถานที่จะเป็นศาลเจ้าใต้ต้นไม้ใหญ่
ครับ
ซึ่งปกติจะปล่อยให้รกเลยนะหญ้าขึ้นเต็มไปหมด
เอาเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ก่อนวันงานหนึ่งวัน ชาวบ้านจะระดมพลมาช่วยกันถางให้เตียน แล้วก็มีการเตรียมหลักประหารไว้หนึ่งหลัก
หลักประหารเลย
แค่ชื่อก็ขนลุกแล้วนะคะ ไม่ใช่หลักชัย ไม่ใช่เสาเอก แต่เป็นหลักประหาร
การที่ให้ชาวบ้านมารวมตัวกันลงแรงนี่สำคัญมากนะ มันเป็นเหมือนการกดปุ่มเริ่มต้นว่า นี่คืองานของพวกเราทุกคนแล้วนะ
อืม
เป็นการสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน ก่อนจะเข้าสู่พิธีจริง มันคือการสร้างทีมเวิร์กในระดับชุมชนเลย
พอเตรียมพื้นที่เสร็จปุ๊บนักแสดงนำก็ปรากฏตัวค่ะ
มาแล้ว
นั่นคือหมอเมืองที่จะมาในชุดสีแดงสดทั้งชุด
โอ้โห
แล้วในมือก็ถือหอกยาวเฟื้อย เดินออกจากบ้านมาพร้อมหมอรองผู้ช่วยของเขา ในช่วงที่ฟ้ายังมืดๆอยู่เลย
อืม
ฉันว่าภาพมันต้องทรงพลังมากๆแน่เลยนะ คนในชุดแดงกับหอกเดินฝ่าความมืดออกมา
ภาพลักษณ์นี่สำคัญมากครับ การที่เขาแต่งตัวแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ในหลายวัฒนธรรม สีแดงคือสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้แต่เลือดกับการต่อสู้
ค่ะ
ส่วนหอกนี่ชัดเลย คืออำนาจในการชี้เป็นชี้ตาย
อ๋อ อ
การแต่งตัวแบบนี้มันเป็นการประกาศสถานะพิเศษของหมอเมือง ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะ แต่เป็นตัวกลางระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของเทวดา เป็นผู้ที่จะทำเรื่องที่คนอื่นทำไม่ได้
มันบอกอะไรเกี่ยวกับอำนาจที่เขาต้องการจะสื่อสารออกไปเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
คำถามดีมากเลยครับ การเลือกหอกแทนที่จะเป็นดาบมันน่าสนใจนะ ดาบอาจจะสื่อถึงการต่อสู้ระยะประชิด การป้องกันตัว
ค่ะ
แต่หอกมันมีในของการพุ่งเป้า การชี้ขาดและการล่าสัตว์ มันเป็นอาวุธที่ต้องใช้ความแม่นยำและพลังในการซัดออกไป
อืม
มันจึงสื่อถึงอำนาจที่เด็ดขาดและตรงไปตรงมา ส่วนสีแดงก็อย่างที่บอกมันคือสีของพลังงานขั้นสุด ทั้งพลังชีวิตและพลังแห่งการทำลายล้าง
ค่ะ
เมื่อรวมกันแล้ว ภาพของหมอเมืองจึงไม่ใช่ภาพของนักบวชผู้สงบ แต่เป็นภาพของผู้ปฏิบัติการที่มีอำนาจชี้ขาดในมือ เพื่อทำภารกิจที่สำคัญที่สุดของปีนั่นเองครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือมาเพื่อจัดการไม่ได้มาเพื่อเจรจา
ประมาณนั้นเลย
เอาละค่ะ หลังจากเปิดตัวหมอเมืองอย่างยิ่งใหญ่แล้ว ก็มาถึงช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของจริง
มาถึงจุดสำคัญแล้ว
เขาเล่าว่าพอได้ฤกษ์ หมอรองจะจูงควายดำมาผูกกับหลักประหารที่เตรียมไว้
ครับ
จากนั้นหมอเมืองจะเดินวนรอบควายสามรอบ แล้วก็ใช้หอกแทงเข้าไปสามครั้ง
โห
โอ้โห แค่คิดตามก็หวาดเสียวแล้ว
เป็นภาพที่รุนแรงแต่ในบริบทของพิธีกรรม มันคือจุดที่เข้มข้นที่สุดแล้วล่ะครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะความพีคมันไม่ได้อยู่ที่การแทง แต่อยู่ที่ท่าตายของควายตัวนั้น
อ๋อ ตรงนี้เอง
เพราะมันคือคำทำนายอนาคตของบ้านเมืองไปทั้งปีเลยนะ
ครับ
ถ้าควายตายในท่าที่ดีที่สุด คือล้มลงในท่าคุกเข่า แล้วหันหน้าเข้าเมือง
อืม
อันนี้คือเสียงเฮลั่นทุ่งเลย เหมือนยิงประตูชัยนาทีสุดท้าย ทำนายว่าปีนี้บ้านเมืองจะสงบสุข ทำมาค้าขึ้น ฝนฟ้าดี
โอ้โห
รอดแล้วปีนี้
เป็นการสร้างขวัญกำลังใจมหาศาลให้กับคนทั้งชุมชนตั้งแต่ต้นปีเลยนะ เหมือนได้รับคำการันตีจากเบื้องบน
แต่ถ้าควายมันดิ้นทุรนทุรายมากๆ แล้วตอนตายดันหันหัวออกนอกเมือง
อ้าว
อันเนี้ยเรื่องใหญ่เลยค่ะ ทำนายว่าข้าศึกจะมา อาจจะเกิดสงครามถึงขั้นต้องอพยพหนีตายกันเลย
โหดเลย
เตรียมเก็บข้อของได้เลย แต่ที่พีคสุดๆ แบบว่าซวยสุดๆ ไปเลยนะคะ
ยังมีอีกเหรอครับ
มีค่ะ คือถ้าควายตายแล้วแลบลิ้นหรือกัดลิ้นตัวเอง โอ้โห อันนี้คือแจ็คพอตแตกด้านร้ายเลย มาแบบ combo set
ครับ
ทั้งโรคระบาดจะมาเยือน คนในเมืองจะทะเลาะกันเอง ข้าวยากหมากแพง ทำนาทำไร่ก็ไม่ได้ผล เรียกว่ามาครบทุกคำสาปเลยค่ะ
ที่น่าทึ่งก็คือ กลไกการทำนายแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องไสยศาสตร์นะ
ค่ะ
แต่มันคือจิตวิทยาสังคมชั้นสูงเลย พูดง่ายๆคือ ควายตัวนั้นไม่ได้แค่ทำนายอนาคต
อืม
แต่มันกำลังสร้างอนาคตที่คาดเดาได้ให้กับสังคม มันมอบบทละครประจำปีให้กับทุกคน ไม่ว่าบทนั้นจะเป็นการเฉลิมฉลอง หรือการเตรียมตัวรับมือกับความยากลำบากก็ตาม
อ๋อ อ
มันเปลี่ยนความกลัวต่อสิ่งที่ไม่รู้จัก ที่มันใหญ่โตน่ากลัว ให้กลายเป็นปัญหาเฉพาะหน้า ที่ทุกคนสามารถรวมพลังกันเผชิญหน้าได้
นั่นเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ มันเหมือนกับการบริหารความเสี่ยงของสังคมเลยนะ
ใช่ครับ
คือแทนที่จะนั่งกังวลไปเรื่อยๆเปื่อย ก็สร้างคำทำนายขึ้นมาชุดหนึ่ง แล้วบอกว่าโอเค ปีนี้เราจะเจอปัญหานี้นะ ทุกคนเตรียมตัว
ถูกต้องครับ
แต่ฉันสงสัยอย่างหนึ่งค่ะ แล้วถ้าคำทำนายมันผิดล่ะ สมมติควายทำนายว่าสงบสุข แต่ดันมีข้าศึกบุกมาจริง ๆ แบบนี้ความเชื่อในพิธีกรรมมันไม่สั่นคลอนเหรอคะ
เป็นไปได้ครับ แต่ต้องเข้าใจว่าในสังคมแบบนั้น ความเชื่อมันแข็งแกร่งกว่าข้อเท็จจริงเฉพาะหน้า
ค่ะ
ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น พวกเขาก็อาจจะตีความไปว่า เราอาจจะทำพิธีบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า หรือมีเทวดาองค์อื่นที่เรายังไม่ได้เซ่นไหว้
อ๋อ
มันเป็นการหาคำอธิบายภายในกรอบความเชื่อเดิม มากกว่าที่จะล้มล้างความเชื่อนั้นไปเลย
เข้าใจแล้ว
เพราะการล้มล้างความเชื่อมันหมายถึงการทำลายระบบระเบียบของสังคมทั้งหมด ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่าการที่คำทำนายจะผิดพลาดเสียอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือหาทางปรับจูนความเข้าใจ ดีกว่าทุบระบบทิ้งทั้งหมด
ใช่ครับ
เอาละค่ะ กลับมาที่พิธีกันต่อ หลังจากช่วงลุ้นระทึกผ่านไปชาวบ้านก็จะมาช่วยกันชำแหละเนื้อควายเอาไปทำอาหาร
ครับ
ส่วนหนึ่งก็ถวายเทวดาเมือง พร้อมเหล้าแก้วเล็กๆ ที่เหลือก็ล้อมวงกินเลี้ยงกันสนุกสนานเลย
อืม
ในงานนี้จะมีผู้หญิงพรหมจารีสี่คนที่เรียกว่านางปั้นข้าวมาร่วมพิธีด้วย ซึ่งก็จะได้รับส่วนแบ่งอาหารเป็นพิเศษ
การมีบทบาทของผู้หญิงโดยเฉพาะการเลือกนางพรหมจารีก็สะท้อนแนวคิดเรื่องความบริสุทธิ์ ที่มักจะถูกเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหลาย ๆ วัฒนธรรมครับ
ค่ะ
เป็นเหมือนตัวแทนความดีงามของฝ่ายมนุษย์
แล้วเรื่องยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะตกบ่ายจะมีพิธีย่อยอีกอย่างหนึ่งคือ พิธีเรียกขวัญให้นางปั้นข้าวทั้งสี่คนนี้แหละ
อ๋อมีต่ออีก
ใช่ค่ะ พิธีจะจัดที่ปังเมือง ซึ่งก็คือบ้านหลังสุดท้ายของหมู่บ้านไม่ต้องไปสร้างอะไรใหม่เลย
ครับ
ในพิธีจะมีการฆ่าไก่สี่ตัวเพื่อทำพิธีมัดขวัญ แล้วหมอเมืองก็จะร้องเพลงกล่อมขวัญ
อืม
แหมก็น่าเห็นใจพวกเธออยู่นะคะ เห็นภาพสยองขวัญมาตั้งแต่เช้า เป็นใครก็ต้องขวัญหนีดีฝ่อกันบ้าง ต้องมีคนมาปลอบใจกันหน่อย
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นความละเอียดอ่อนของคนสมัยก่อนนะ คือเขาไม่ได้มองข้ามความรู้สึกของปัจเจกชน
ค่ะ
แม้จะอยู่ในพิธีกรรมของส่วนรวมก็ตาม เขารู้ว่าคนที่เข้าร่วม โดยเฉพาะคนที่ต้องมาเห็นภาพรุนแรงใกล้ๆ อาจจะเสียขวัญได้ ก็เลยต้องมีกระบวนการเยียวยาจิตใจตามมาทันที
ค่ะ และในขณะที่เรากำลังวิเคราะห์เรื่องจิตวิทยาเรื่องการเยียวยาจิตใจกันอยู่นี่แหละค่ะ แหล่งข้อมูลก็พาเราเลี้ยวเข้าสู่เรื่องลี้ลับ แบบหาเหตุผลมาอธิบายได้ยากมากๆ
ยังไงครับ
เพราะในช่วงพิธีจะมีการเชิญเทวดาเมืองมาเข้าทรงในร่างของผู้หญิงที่ถูกเลือก ซึ่งเรียกว่าที่นั่ง
อืม
ชาวบ้านก็จะมาปรึกษาทุกสุข ถามไถ่เรื่องต่างๆ ได้โดยตรงเลย
ทำหน้าที่เหมือนศาลเคลื่อนที่หรือสายด่วนถึงเทวดาเลยนะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ความมหัศจรรย์มันอยู่ตรงนี้ เขาเล่าว่ามีปรากฏการณ์ประหลาดเกิดขึ้น
ครับ
คือจะมีขวดน้ำที่เตรียมไว้จนเต็มขวด พอเทวดาเข้าร่าง คนทรงอาจจะดื่มน้ำนั้นไปครึ่งขวดหรือบางทีก็จนหมดขวดเลย
ครับ
แต่พอเทวดาออกจากร่างไปแล้ว ปรากฏว่าน้ำในขวดกลับมาเต็มเหมือนเดิมเป๊ะ
โห อันนี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริงๆ
ใช่ไหมคะ
ถ้าเรามองในเชิงการวิเคราะห์นะ การเข้าส่งมันก็เหมือนเปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้ระบายความในใจ ได้รับคำปรึกษาจากอำนาจที่เขานับถือสูงสุด
ค่ะ
มันช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งในชุมชนได้ แต่เรื่องน้ำที่กลับมาเต็มได้เองนี่แหละ คือตัวที่ทำหน้าที่ยืนยันความศักดิ์สิทธิ์ให้เห็นกันจะๆเลย
อ๋อ
มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ไม่ใช่แค่ความเชื่ออีกต่อไป แต่เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า มันทำให้ศรัทธาของทุกคนที่อยู่ในงานนั้นแข็งแกร่งขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยล่ะครับ
วันแรกนี่ครบเครื่องจริง ๆ ค่ะ ทั้งดราม่า ระทึกขวัญ แฟนตาซี
ครบทุกรส
มาถึงวันที่ สอง ของพิธีกันบ้างค่ะ วันนี้จะย้าย location ไปริมแม่น้ำโขง
อืม
บรรยากาศจะชิลกว่าวันแรกเยอะเลย จะเป็นการสังเวย ควายเผือก หรือควายป่อน ให้กับเทวดาแทนซึ่งเป็นเทวดาอีกองค์หนึ่ง
ครับ
วิธีการก็คล้ายๆเดิมคือผูกกับหลัก แล้วใช้หอกแทง แล้วก็ทำอาหารกินกันแบ่งเนื้อกลับบ้านได้
การมีพิธีให้เทวดาหลายองค์แบบนี้ สะท้อนให้เห็นระบบความเชื่อที่ซับซ้อนนะครับ เขาไม่ได้มองว่ามีอำนาจศักดิ์สิทธิ์แค่หนึ่งเดียว
ค่ะ
แต่มีหลายภาคส่วนที่ต้องดูแลเอาใจใส่ เหมือนเรามีหลายกระทรวงที่ต้องดูแลประเทศนั่นแหละครับ
อ๋อ
เทวดาเมืองดูแลความสงบในเมือง เทวดาแทนอาจจะดูแลเรื่องฟ้าฝนที่อยู่ไกลออกไป
แล้วทั้งหมดนี้มันกำลังจะนำเราไปสู่จุดไคลแม็กซ์อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับ
คือการไขปริศนาที่มาของสำนวนเด็ดสำนวนหนึ่ง
อืม
เพราะในพิธีนี้จะมีนักแสดงสมทบอีกสองกลุ่มที่ขาดไม่ได้เลย นั่นคือชาวป่าจากบ้านทะลุ
ครับ
ซึ่งเป็นพวกขาควายจะมารับหน้าที่ตีกลองสร้างบรรยากาศในพิธี
อ๋อ
และอีกกลุ่มคือชาวป่าจากบ้านห้วยจะหล่อง ที่จะมาตีแฉ่งหรือฉาบนั่นเองค่ะ
นี่คือภาพสะท้อนของการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างกลุ่มคนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะ คนเมืองกับคนป่า
ค่ะ
คนที่อยู่บนที่ราบกับคนที่อยู่บนเขา ต่างก็มีบทบาท มีหน้าที่ของตัวเองในพิธีกรรมใหญ่ของภูมิภาค ไม่มีใครสำคัญกว่าใคร
ถูกต้องเลยค่ะ และการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ก็ชัดเจนมาก เพราะหลังจากชำแหละควายเสร็จ พวกบ้านทะลุที่มาตีกลอง จะได้รับส่วนแบ่งเป็นกระดูกขาที่เลาะเนื้อออกแล้วกลับไปแทะต่อที่บ้าน
ครับผม
ส่วนพวกบ้านจะหล่องที่มาตีแฉ่ง ก็จะได้หัวควายกลับไปต้มกินกัน
อืม
และนี่แหละค่ะท่านผู้ฟัง คือที่มาของสำนวนที่ว่า ทะลุตีกล่องจะหลองป่ายแฉ่ง
โอ้โห กระจ่างเลย
ใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่แค่คำคล้องจองสนุกสนุกนะ แต่มันคือบันทึกประวัติศาสตร์ในรูปแบบของคำพูด เป็นเหมือนสัญญาประชาคมที่ถูกย่อให้เหลือแค่ประโยคเดียว
อืม
แค่พูดประโยคนี้ขึ้นมา คนรุ่นหลังก็จะเข้าใจได้ทันทีเลยว่า อ๋อ พวกบ้านทะลุมีหน้าที่ตีกลอง แล้วจะได้กระดูก
ค่ะ
ส่วนพวกบ้านจะล่อง มีหน้าที่ตีฉาบ แล้วจะได้หัวควาย มันสรุปความสัมพันธ์บทบาทและผลประโยชน์ของกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ร่วมกันในพื้นที่นั้น ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ จากพิธีกรรมความเชื่อกลายมาเป็นสำนวนที่ใช้กันจนทุกวันนี้เลย
ครับ
แถมในข้อมูลยังบอกด้วยนะคะว่า งานนี้ไม่ได้มีแค่เมืองเดียว ยังมีชาวเมืองเจียงฮาที่อยู่ใกล้ ๆ มาร่วมด้วย
อืม
มีการเรี่ยไรเงินกันหลังคาเรือนละหนึ่งสลึงเพื่อไปซื้อควายมาทำพิธี แสดงว่าเป็นงานใหญ่ระดับภาคเลย
ใช่ครับ มันคือเครือข่ายความเชื่อที่โยงใยผู้คนหลายชุมชนเข้าไว้ด้วยกัน ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหมู่บ้านของตัวเองเท่านั้น
ค่ะ ข้อมูลยังพูดถึงศาลของเทวดาองค์อื่นอีก เช่น เทวดาต้าวงงา ที่ต้องข้ามโขงไปทำพิธี หรือศาลเทวดาแถนที่อยู่อีกเมืองหนึ่ง มันแสดงให้เห็นสเกลของโลกทัศน์ของพวกเขาที่ใหญ่กว่าที่เราคิดไว้มากค่ะ
วันนี้เป็นการเดินทางที่เข้มข้นมากนะครับ จากฉากเชือดควายทำนายดวงเมืองสุดระทึก ไปถึงเรื่องขวดน้ำเติมเองได้แบบเหนือจริง จนมาไขปริศนาสำนวน ทะลุตีกลั่งจะหลองป่ายแฉ่ง
ค่ะ มาทำให้เราเห็นเลยว่า พิธีกรรมโบราณพวกเนี้ยเป็นมากกว่าความเชื่อจริงๆ
ใช่เลย
มันคือเครื่องมือสร้างความสามัคคี เป็นกลไกจัดการความกลัว และเป็นเหมือนห้องสมุดมีชีวิตที่บันทึกเรื่องราวความสัมพันธ์ของผู้คนเอาไว้
ถูกต้องเลยครับ และถ้าเราลองเชื่อมโยงกลับมาที่ยุคปัจจุบัน ถึงแม้เราจะไม่ได้พึ่งคำทำนายจากควายแล้ว
ค่ะ
แต่ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์เรายังเหมือนเดิมนะ คือเรายังต้องการความมั่นคงทางใจ ต้องการรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และต้องการกิจกรรมอะไรสักอย่างที่ทำร่วมกันเพื่อผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปให้ได้
อืม
มันเลยเกิดเป็นคำถามที่น่าสนใจว่า ในยุคดิจิตอลแบบนี้ อะไรคือพิธีกรรมของเราที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าไปด้วยกัน
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ บางทีอาจจะเป็นการไปดูคอนเสิร์ตศิลปินที่ชอบพร้อมกันเป็นหมื่นๆคน หรือการนัดกันเชียร์บอลทีมโปรดนัดชิงชนะเลิศก็ได้นะ
ครับ อารมณ์ร่วมมันคล้าย ๆ กัน
อารมณ์ร่วมมันมหาศาลเหมือนกัน และก่อนจะจากกันไปวันนี้ ฉันมีอีกหนึ่งข้อสังเกตที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันเล่นๆค่ะ
ครับผม
ในข้อมูลบอกว่าศาลเจ้าที่ที่ใช้ทำพิธีเนี่ย ปกติจะรกรุงรังแล้วชาวบ้านต้องมาช่วยกันถางทุกปี
อืม
นั่นแปลว่าเกือบทั้งปี สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็เป็นแค่ป่ารกๆ ธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้ถูกแยกออกจากชีวิตประจำวันเลย
ครับ
สิ่งนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองของพวกเขาต่อความศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเทียบกับยุคเราที่มักจะสร้างศาสนสถานให้สวยงาม อลังการ และแยกขาดจากความวุ่นวายภายนอกอย่างสิ้นเชิง
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก
เราอาจจะสูญเสียอะไรไปหรือเปล่าคะ เมื่อความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ปะปนอยู่กับความธรรมดาสามัญอีกต่อไป